ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับรถตู้ commuter ด้านหลังคันนี้นะครับก็วันนี้ลูกค้ามา อาการปกตินะครับแอร์เย็นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่ลูกค้าต้องการที่จะ เปลี่ยนพัดลม ตู้แอร์หลังนะครับเป็นพัดลมของตู้ไมโครบัสนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าให้ช่างเพชรล้างตู้ไปเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับเดี๋ยวจะพาเช็คระบบก่อนนะครับก่อนที่จะรื้อว่าน้ำยามีไหมความเย็นมีไหมนะครับก่อนที่เราจะ รื้อนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม รถตู้ commuter นะครับตอนแรกก็คือเราจะมา test ระบบก่อนนะครับ <coughs> รถวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ อ๋อไม่ค่อยเยอะนะครับแค่ 789,800 นะครับ11 กิโลเมตรนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ จะถึงร้านแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าแจ้งช่างเพชรนะครับสวิตช์ตัวนี้เปิดกดไม่ได้ครับปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นะครับนี่ มันค้างนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะดูให้นะครับว่า มันเบียดอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นที่สวิตช์นะครับอันนี้ลูกค้าแจ้งว่าให้ช่างเพชรแก้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะล้างตู้แอร์หน้าตู้แอร์หลังให้แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ลูกค้านำมาเองนะครับมอเตอร์ไม่ใช่ของช่างเพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนนะครับ แรงดันฝั่ง low นะครับอยู่ที่40 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่200 psi นะครับถือว่า วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ นี่ครับ ใส่ก๊าซน้ำยานะครับ ใส่ปิ้งนะครับ น้ำยาเต็มนะครับ จะทดสอบความเย็นหน้าหลังกันนะครับ คันนี้เป็น VIP นะครับ เป็นไมโครบัสหลังนะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ความเย็นมีนะครับ แต่ว่าสวิตช์หลังเปิดปิดไม่ได้นะครับ ความเย็นมีนะครับ นี่ครับตู้แอร์จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นไมโครบัสหลังนะครับตู้แอร์จะอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อลงมานะครับเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ลูกค้านำมอเตอร์มา2ตัวนะครับ บอกว่าถอดออกตอน ติดตั้งไมโครบัสนะครับใส่พัดลมที่แรงขึ้นมาวันนี้เริ่มน่าจะมีเสียงดังนะครับลูกค้าก็ ให้เอาชุดนี้ใส่ให้นะครับโอเคเดี๋ยวช่างเพชรจัดการให้นะครับ เดี๋ยวรื้อลงมาเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่รื้อตู้แอร์ลงมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า งานด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ปกติงาน VIP แบบนี้ด้านในก็น่าจะเก็บงานไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม รถตู้ commuter นะครับ ก็ตอนนี้ช่างเพชรรื้อเสาออกมาแล้วนะครับเป็นเสาครอบตู้แอร์หลังของไมโครบัสนะครับ ตรงที่ติดกาวมานะครับนี่มันมีการรอยแยกออกนะครับ อันนี้แยกมาอยู่แล้วนะครับ ช่างเพชรน่าจะต้องติดกาวให้ใหม่ด้วยนะครับบริเวณนี้ นี่ครับ ยาวเลยนะครับ สุดเลย อันนี้ถ่ายไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็ทางแยกนี้มีมาตั้งแต่ยังไม่ได้ถอดนะครับผม ส่วนตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาดูนะครับตู้แอร์ไมโครบัสนี่ เก็บงานค่อนข้างที่จะสวยนะครับ กล่องฟงกล่องไฟเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ช่างเพชรยังไม่ได้รื้อออกมานะครับ ก็มาให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะยกลงมานะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงอยู่ด้านหลังนะครับ รถคันนี้น่าจะเป็นรถวิ่งเหมานะครับ น่าจะวิ่งเหมา ถ้าวิ่งล่องก็ต้องดูแลความสะอาดเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าภายในค่อนข้างสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรยกตู้แอร์ไมโครบัสลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าการใช้งานมาประมาณ 1 ปีจะตันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ที่สาเหตุหลักๆที่ลูกค้าต้องการให้ช่างเพชรถอดออกมาก็คือนี่ครับ ต้องการที่จะเปลี่ยนมอเตอร์ 2 ตัวนี้ใส่เข้าไปแทนมอเตอร์ตัวเดิมนะครับ ซึ่งมันมีเสียงดังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรรื้อออกมานิด เดี๋ยวช่างเพชรจะยกออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับผมกับตู้แอร์ไมโครบัสตู้นี้ครับ สภาพด้านในจะเป็นยังไงครับผม ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ หลังจากช่างเพชรทำการรื้อออกมานะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ สภาพก็ค่อนข้างที่จะตันพอสมควรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างแต่ตอนล้างช่างเพชรน่าจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูใน short นะครับคลิป short เพราะว่าช่างเพชรไม่สะดวกพากย์ในตอนล้างขั้นตอนการล้างนะครับ ถ้าอยากดูไปดูในคลิป short เอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตู้แอร์ไมโครบัสที่เรารื้อออกมาก็สภาพค่อนข้างที่จะตันพอสมควรแล้วก็มอเตอร์ใหม่นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็น 4,000 รอบนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า 4,000 รอบจริงไหมเพราะว่าไม่มียี่ห้อนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวหนังสือบอกด้วยครับว่ากี่รอบกันจริง ๆ นะครับ แต่ตัวที่ติดมากับตู้เดิมนะครับ จะเป็นที่ 4,800 รอบนะครับ 12 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้สีดำปิดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนแล้วก็ไม่รู้รอบนะครับ แต่ลูกค้ายืนยันว่า 4,000 รอบโอเค ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจัดการล้างทำความสะอาดแล้วก็จะประกอบให้นะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะล้างทำความสะอาดแล้วตัดภาพไปตอนที่ล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ มาดูว่าสภาพหลังจากล้างทำความสะอาดจะดูดีขึ้นหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับ ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ หลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ดูใบโบดงมอเตอร์นะครับ สะอาดกริบนะครับ ขี้พวกนี้ก็ตามสภาพนะครับ ตามอายุการใช้งานมาน่าจะไม่น้อยกว่า 3 ปีนะครับ
ว้าว
คอยล์เย็นพวกนี้ถ้าโชคดีหน่อยก็ 5-6 ปีได้นะครับ แต่ถ้าโชคไม่ค่อยดีก็ 2-3 ปีมีรั่วนะครับ เป็นของค่ายฟอร์มูล่านะครับ ก็เป็นต้นฉบับของไมโครบัสนะครับ ก็อันนี้ให้เขานะครับ บางอย่างไม่ดีบางอย่างเขาก็ดีนะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ไม่เป็นไร ลูกค้ายืนยันว่าใช้ได้1,000,000%นะครับ เป็นมอเตอร์ใหม่ เดี๋ยวเรามา รอทดสอบนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทดสอบให้ดูอีกทีนึงนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้แล้วก็ ใบมอเตอร์นะครับ ก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบ ไมโครบัสคืนตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้หน้าอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะตันมากน้อยขนาดไหนครับผม สภาพตู้แอร์หน้านะครับรถตู้ commuter นะครับ ช่างเพชรรื้อออกมานะครับ สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่มีเมือกนิดหน่อยนะครับ ก็ ลูกค้าเปลี่ยนมอเตอร์ต้องการ ที่จะเปลี่ยนมอเตอร์แต่ ได้ปล่อยน้ำยาก็ถือโอกาสถอดมาล้างทำความสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คลิปนี้ก็เก็บไว้ลูกค้าดูนะครับ สภาพ ตู้แอร์หน้านะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ แต่ทำความสะอาดก็ดีที่สุดครับ เพราะว่ามีเวลาจอดให้ช่างทำให้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาล้างทำความสะอาด แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเดี๋ยวมาทดสอบความเย็น ไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับ หลังจากช่างเพชรประกอบ ตู้แอร์หน้าตู้แอร์หลังเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูแรงดัน ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ 50 psi นะครับ ฝั่ง high ที่ ไม่ถึง 200 psi นะครับ ก็ ฝั่ง low ทำไมถึงสูงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านในแอร์ยังไม่เย็นนะครับ ฝาท้ายยังเปิดนะครับ ถ้าความเย็นเพิ่มขึ้น ฝั่ง low จะลดลง ฝั่ง high ก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ ส่วน ปัญหาที่มีเพิ่มเติมนะครับ ที่ลูกค้านำ มอเตอร์นะครับ มาให้ช่างเพชรเปลี่ยนนะครับ บอกว่ามีเสียงดังนะครับ เนี่ยครับ มอเตอร์จะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่า มอเตอร์ที่นำมาให้ช่างเพชรเปลี่ยนก็มีเสียงดังนิดหน่อย ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปเลยโอเคครับ ช่างเพชร ก็เดี๋ยวแต่ เก็บงานนะครับ กับทดสอบความเย็นนะครับ ตอนนี้สายความเย็นเต็มนะครับ ความเย็นเริ่มมานะครับ ลมแรงมากนะครับ ลมถือว่าแรงมากครับผม ส่วนซาวนะครับ ซาว เดี๋ยวช่างเพชรจะติดกาวให้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ติดกาวให้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาติดกาวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวมาทดสอบความเย็น เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นอีกทีนะครับ หลังจากติดกาวแล้วก็ยกซาวขึ้นครับผม รถตู้ commuter นะครับ หลังจากช่างเพชร เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาทดสอบความเย็นนะครับ ซึ่งมาตอนแรกรถไม่ได้มีปัญหาเรื่องความเย็นนะครับ มีปัญหาเรื่องกับเกี่ยวกับเสียงพัดลมนะครับ พัดลมตู้แอร์หลังไมโครบัสมีเสียงดังนะครับ แต่ความเย็น มาตอนแรกไม่ได้ทดสอบ ตอนนี้ประกอบเสร็จเก็บงานเสร็จเราจะมาทดสอบความเย็นกันครับผมว่าจะอุณหภูมิจะได้เท่าไหร่ครับ กับ commuter คันนี้ครับผม ตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ไมล์700,000กว่านะครับ <coughs> อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ 22.6 องศานะครับ อุณหภูมิในช่องลมนะครับ อยู่ที่ 10.8 องศานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรเร่งเครื่องนิดนึงครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการทดสอบนะครับ นี่ครับ ประมาณ 1,500 รอบนะครับ อันนี้ 10.0 องศานะครับ ข้างนอกแดดจัดนะครับ แต่ว่าฟิล์มคันนี้ค่อนข้างที่จะ น่าจะ 80 นะครับ รามิน่าด้วย อุณหภูมิตู้แอร์หลังนะครับ อยู่ที่25นะครับ อุณหภูมิ ในห้องโดยสารฝั่งด้านหลังสุดอยู่ที่ 25 องศานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 8.8 นะครับ เรามาดูต่ำสุดนะครับ ตัดแล้วครับ 8.2 7.9 นะครับ ตัดแป๊บหนึ่งทำงานใหม่นะครับ ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะครับ 7.9 โอเค ตัดแล้วนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 7.6 องศานะครับ ในการตัดนะครับ ต่ออยู่ที่ประมาณ 8.1 ถึง 8.5 องศานะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับ นี่ เก็บงานเรียบร้อยดีนะครับ ทุกจุดสวิตช์ตอนแรก ลูกค้าแจ้งว่ากด ปิดไม่ได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ปิดได้แล้วนะครับ แก้ไขให้แล้วนะครับ นี่ ปัญหาก็คือ ไม่รู้ว่าลูกค้าทำเองหรือว่าช่างทำให้นะครับ ไปหยอดกาวร้อนนะครับทำให้ ด้านในมันติดกันแล้วไม่สามารถที่จะปิดเปิดได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้แก้ไขให้ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหน้าไม่มีปัญหาอะไรครับ เรียบร้อย ความเย็นเย็นฉ่ำครับผม เดี๋ยวไปด้านหลังกันครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ด้านหลังตรงตู้แอร์ไมโครบัสเลยนะครับนี่ครับบริเวณนี้ ช่างเพชรก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อลมที่บอกว่าไม่ออกตรงนี้นะครับ ก็แก้ไขให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พัดลม มีเสียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ความเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 13.5 นะครับ ด้านหลังอุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ 24 นะครับ ตรงที่จับมันอยู่ข้างในครับ ตอนอยู่ข้างในหมายถึงมันอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ที่จับหางมิเตอร์ตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นมันจะอยู่ที่25 องศานะครับ แต่อุณหภูมิจริงๆที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ จะอยู่ที่ 24.0 นะครับ ตรงนั้นก็อาจจะไม่ก็น่าจะไม่นานนะครับ ตรงนู้น น่าจะไม่นานอุณหภูมิก็น่าจะลดลงเท่ากับอุณหภูมิความเป็นจริงตรงนี้นะครับ ที่ 24.1 องศานะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ อุณหภูมิอาจจะ ลดต่ำลงไปกว่านี้นะครับ อาจจะอยู่ที่17 18เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้ากรณีเปิดแอร์เย็นสุดนะครับ นี่ครับตอนนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่าเสียงนะครับ ช่างเพชรยังได้ยินนะครับ มอเตอร์ อันนี้ ก็ ถ้าลูกค้าไม่พอใจค่อยมารื้อใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ ไม่รู้ว่ามันเป็นของค่ายไหนนะครับ ช่างเพชรก็บอกแล้วมันสีดำปึ๊ดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของค่ายไหนซึ่งช่างเพชรก็ไม่เคยใช้นะครับ ยี่ห้อนี้ ก็ลองดูครับ ถ้าไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวลูกค้าค่อยมาแก้ไขนะครับ โอเคครับ สรุปความเย็นนะครับคันนี้ถือว่า ความเย็นกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็พัดลมที่ลูกค้านำมาให้ช่างเพชรก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่มีช้ำนะครับ มีรอยมือนิดหน่อยนะครับเนี่ยยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำความสะอาดให้นะครับ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ ไม่เก็บไม่ได้นะนี่ลูกค้าบ่นเลยนะครับ ต้องเก็บ รอย มือตัวเองนะครับ นี่ดำๆเนี่ยครับมี2-3จุดนะครับนี่เดี๋ยวช่างเพชรจะแก้ไขให้นะครับ จบคลิปก่อนนะครับ โอเค ถ้าใครมาดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปด้วย โตโยต้า commuter คันนี้ครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ